สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้ผมจะมาจัด tier list ดีไซน์ร่างแรก ของพระรองคาเมนไรเดอร์เนาะยุคเฮเซย้ำนะครับยุคเฮเซ ก็ตัวแรกเลย คาเมนไรเดอร์ G3 แกก็เป็นเหมือนไอรอนแมนเนาะแล้วก็เป็นในทีมตำรวจว่าเอ้ยเท่ดีเกราะแกเท่นะตรงส่วนอกแกเนี่ยที่เป็น เหมือนเกราะกันกระสุนเนาะแล้วก็เป็นสีเงินเหมือนเหล็กดูดีนะ แล้วก็มีดาวตำรวจตรงอกซ้ายแกเฮ้ยเท่เท่ตรงนี้เท่นะ ส่วนแขนขาแกก็เกราะแกก็เท่แล้วเป็นสีน้ำเงินดูดีมากเลยนะสีน้ำเงินแล้วก็มีสีเงินนิดหน่อย ดูดีอันนี้ดูดีจริงๆ ส่วนหัวแกเนี่ยก็โอเคเท่นะที่เป็นตาแดงๆเนี่ยโอเค แล้วก็มีสีเงินตรงปากแล้วก็มีแหลมๆยื่นออกมานะเป็นแค่เข่าแกก็ดูดีนะ สีเงินแกเนี่ยผมว่าผมให้ A เลยเท่ขนาดนี้เนาะ ครับตัวที่2คาเมนไรเดอร์ไนท์เฮ้ยตัวนี้ผมว่าดูดีนะน่าจะดูดีที่สุดในเรื่องแกละ ส่วนหมวกนะที่จะเป็นเหมือนอัศวินเนาะดูดีดูดีขึ้นเยอะเลยนะไม่เหมือนริวคิที่มันรูแกมันจะเป็นแนวนอนเนาะแต่ที่เป็นแนวตั้งผมว่าดูดีแล้วก็มีซ้ายขวาเนาะที่มันยื่นแหลมออกมาก็เป็นเหมือนคล้ายๆแนวปีกค้างคาวเนาะเฮ้ย แค่หัวก็กินขาดแล้วแล้วยังมาโอ้โหส่วนตัวเกราะอกแกก็เป็นเหมือนรูปค้างคาวเนาะเป็นเกราะค้างคาวเท่นะแล้วก็มีสีน้ำเงินนี่ดูดีดูดีนะดูดีมากเลยเกราะเงินแกแล้วก็มีน้ำเงินขีดๆดูดีโอ้โห ส่วนเกราะไหล่แกก็เท่นะเป็นแหลมๆออกมาดูดีดูดี ชุดแกก็ฟิตแน่นดีก็นะก็เป็นสีน้ำเงินดูดีเลย perfect นะตัวเนี้ยผมให้ GOAT เลยดีกว่า Greatest of all time ตัวแรกนะครับ Kamen Rider Knight ตัวต่อไปนะครับ Kamen Rider ไคเซนเฮ้ยไคสะโหไม่ฮาเลยโอเคครับตัวนี้เนาะส่วนหัวแกก็เท่นะผมว่าเท่กว่าไฟนะส่วนหัวเนี่ยที่มันก็จะเป็นเหมือนตาคล้ายๆกันนะก็เป็นอันนี้เป็นสีน้ำเงินที่ไฟจะเป็นสีเหลืองอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นน้ำเงินเนาะแต่ก็จะมีตัว X ที่เป็นสีเหลืองเนี่ยมาตัดผมว่าเฮ้ย ตรงนี้เท่งามเลยและสายไฟแกก็เป็นสีเหลืองเนาะที่ไม่เหมือนไฟเป็นสีแดงนี่ก็เป็นสีเหลืองเนาะก็จะมีตั้งแต่ตรงคอเลยก็ลาดยาวไปถึงเท้า แต่มันจะจัดเรียงค่อนข้างสวยนะเพราะว่าเกราะแกเนี่ยจะเป็นลายตัว X ว่าเฮ้ยแล้วมันมาต่อสายไฟดูเฮ้ยดูดีเท่งาม ก็เป็นสีเงินเนาะหลักๆเลยเงินเหลืองดำ ว่าเท่เท่มากๆด้วยผมให้ A แล้วกันเนาะไคแซน ตัวต่อไปคาเมนไรเดอร์การเรนตัวที่ผมชอบนะมันก็เป็นดอกไผ่เหมือนเดิมเนาะส่วนหัวแกก็เท่นะก็เป็นไปตามสัญลักษณ์ของแกเนาะก็ดูดีนะที่เป็นยืดออกมาว่าตรงนี้เท่ ส่วนตาแกที่เป็นสีเขียวนะว่าเอ้ยดูเข้าอยู่เพราะว่าชุดแกเป็นสีแดงเนาะกับแล้วก็มีเกราะสีเงินแล้วพอตาสีเขียวนะว่าเอ้ย ใช้ได้อยู่ ส่วนเกราะแกก็เท่เนาะที่เป็นดอกไผ่แกตรงนี้ดูดีเลยเกาะไหล่ก็เท่นะที่มีสีเหลืองด้วยเอ้ยอันนี้ดูดีมากเลยนะตัวเกาะไหล่แก ส่วนชุดก็โอเคสีแดงเนี่ยว่าใช้ได้อยู่ ก็ผมให้ tier A แล้วกันเนาะไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงเท่าไหร่แต่ก็ดูดี ดูดีตัวเนี้ย มาครับตัวต่อไปคาเมนไรเดอร์อิบุกิ ตัวนี้ผมโอเคนะมันก็ไม่ได้ต่างจากฮิบิกิมากหรอกเนาะมันก็แค่เปลี่ยนแดงเป็นน้ำเงินแล้วก็เปลี่ยนตรงเขาจะงอยอะไรนิดหน่อยแล้วก็ตรงอกแต่โดยรวมมันก็เท่มันก็ยังเท่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าชุดผมอะผมว่าชุด base มันแกเท่อยู่แล้วนะเป็นดำๆตรงนั้นอะเอ้ยดูดีอยู่แล้วแล้วพอมาสีน้ำเงินผมว่าเอ้ยก็ดูเข้าอยู่ใช้ได้ ดูดีอยู่สีเงินแกก็สวยด้วยแหละโอเคนะผมให้ A แหละมันก็เหมือนฮิบิกิแหละสำหรับผมนะมันก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ผมว่าเฮ้ยความเท่ยังคงเหมือนกันอยู่ว่าผมให้ A ตัวต่อไปนะครับคาเมนไรเดอร์กาแท็กตัวนี้ผมว่าเอ้ยส่วนหัวดูดีนะที่เป็นเขาตรงกลางแกเฮ้ยอันนี้ดูดีเท่เลยสีน้ำเงินกันเนี่ยส่วนตาก็เท่นะตาสีแดง ก็ดูดีนะส่วนหัวเนี่ย ส่วนตัวก็โอเคอยู่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะตรงไหล่แกก็มีจุดเด่นนะที่มีดาบติดไว้ใช่ไหมตัวนี้เอ้ยโอเคอยู่เป็นมีดคู่ดีกว่านะมันดูสั้นๆเป็นมีดคู่ก็เฮ้ยตัวนี้ผมว่าเจ๋งอยู่ สีน้ำเงินก็ดูดีนะเกราะแก ผมว่าโอเคใช้ได้เนาะโอเคโอเคตัวนี้ใช้ได้อยู่ผมให้ A เนาะ ยังไม่ได้ถึงขั้นธรรมดาแต่ว่าจุดเด่นแกผมว่าดูดีอยู่ผมให้ A เลย ตัวต่อไปนะคาเมนไรเดอร์อิกซ่าตัวนี้เราจัดทั้ง Safe Mode แล้วก็ Burst Mode เนาะผมชอบ Safe Mode มากกว่านะเพราะว่าไอ้ตรงหน้ากากแกที่มันเป็นเหมือนนักรบอะผมว่าโหมดนักรบตัวนั้นมันดูดีกว่านะพอเปิดมาเป็นมันดูตลกนิดหน่อยแต่ก็ยังเท่อยู่ตาแดงๆก็มันก็ชุดมันเกราะมันก็จะคล้ายๆนักรบเทมพลาเนาะว่าดูดีนะสีขาวแกแล้วก็มีสีทองแล้วก็สีน้ำเงินมาแซมๆนิดหน่อยว่าเอ้ยแต่ตรงนี้ดูดีมากเลยนะเกราะแกโคตรเท่เลยตรงอกแกเนี่ยตรงไหล่แกสีทองก็ดูดี ตัวนี้เท่เท่โอ้เท่นะใครหลายคนก็น่าชอบผมให้ S เลยกันนะตัวนี้ดีไซน์ดีใช้ได้ อ้าว ลืมซะแล้วคาเมนไรเดอร์ซีโร่นอตหุยลืมจริงว่ามีตัวนี้โอ้โหทุกคนก็ไม่รู้จักว่าเนี่ยตัวอะไรหรือเปล่าเนี่ย ซีโร่นอต ลืมไปซะแล้ว เผลอข้ามโทษทีขออภัย คาเมนไรเดอร์ซีโร่นอตผมก็ว่าดูดีอยู่ไม่ได้ถึงขั้นแย่เนาะ แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นดีมากเท่าไหร่นะ <laughs> ก็ผมชอบแค่ส่วนหัวเนาะที่มันมีไอ้สีเขียวยื่นออกมาตรงกลางซ้ายขวาเฮ้ยผมว่าไอ้ตรงเนี้ยเท่นะส่วนหัวว่าเท่กว่าเดนโออีกแต่ ผมว่าส่วนตัวมันดูแปลกๆอะเนาะเกราะอกแกมันดูแปลกๆไปนิดนึงไอ้ตรงสีเหลืองดูดีนะแต่ตรงเขียวกับเงินมันดูแปลกๆส่วนแขนผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ มันดูตลกตลกนิดหน่อยผมให้ B แล้วกันเนาะมันไม่ถึงขั้นแย่นะมันก็พอ โอเคอยู่โอเคอยู่เนาะ ครับตัวสุดท้ายของ phase แรกเนาะคาเมนไรเดอร์ดีเอ็น ผมชอบสีนะที่เป็นดำกับน้ำเงินนะเพราะว่าเอ้ยสีแกสวยอยู่แต่มันติดตรงบาร์โค้ดตรงหัวกับอกแกอะไรมันดูใหญ่ไปมันดูรุงรังมันดูเทอะทะไปนิดหนึ่งเนาะ เสียดายตรงนี้จริงๆผมว่ามันใหญ่ไปเนาะตรงอกอะผมว่าถ้าเล็กกว่านี้ว่าเออมันยังพอโอเคอยู่ผมให้ C แล้วกันเนาะผมว่าหัวแกก็ไม่ค่อยได้ดูดีเท่าไหร่เนาะ มาครับเริ่มที่เฟส2ด้วยคาเมนไรเดอร์เอ็กเซลผมชอบสีนะมันแดงแบบแดงโอ้โห แดงเท่เลยอะมันเป็นแดงเหล็กอะว่าเอ้ยเท่ ส่วนหัวก็โอเคนะที่มีตาน้ำเงินเนี่ยแล้วก็มีไอ สีเงินเงินเนาะที่เป็นยื่นออกมาแหลมๆว่าเอ้ยแต่ตรงนี้เท่อยู่แต่มันติดตรงไอ้ที่ด้านหลังแกนี่ดิผมว่ามันใหญ่ไปมันดูลุงลังเนาะ แล้วก็ส่วนขาว่าเอ้ยมันก็ลุงลังไปผมเข้าใจแหละแกพยายามให้สมจริงที่สุดอะเพื่อจะแปลงเป็นมอเตอร์ไซค์ได้แต่ผมว่ามันเอ้ยมันดูเยอะไปนิดนึงเนาะแต่ดูรวมไม่ได้แย่นะผมว่าแกก็ดูเท่นะต่างแกเนาะสีแดงแกเนี่ย ผมให้ tier B แล้วกันเนาะไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะ ตัวต่อไปครับคาเมนไรเดอร์เบิร์ดผมรู้สึกเฉยๆกับตัวนี้มากนะมันดูธรรมดาธรรมดาเนาะก็เป็นสีเขียวสีขาวเนาะ แล้วก็มีกลมๆเหมือนเป็นลูกกระชับปองไหมตามตัวตามร่างกายนะครับผมรู้สึกว่ามันยังธรรมดาอยู่เนาะ มันก็เท่ในส่วนหัวแหละสำหรับผมนะไอ้ที่มันมี ไอ้ตรงตาแกไอ้ตรงนั้นผมว่าดูดีอยู่แต่ที่เหลือว่าธรรมดาธรรมดาเนาะไม่มีอะไรให้พูดถึงเยอะเนาะผมให้ B เนาะ อ่ะใส่รวมกันเลยเนาะ คุณดาเตะคุณโกโต้ คาเมนไรเดอร์เมทิโอตัวนี้ผมชอบตรงส่วนหัวนะมันเป็นอุกกาบาตแล้วก็กำลังตกมาเนาะแล้วก็เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินครอบไว้เป็นแฉกๆเหมือนว่าอุกกาบาตกำลังตกมาว่าเอ้ยอันเนี้ยส่วนหัวดูดีแล้วก็มีตาที่เหมือนเป็นไฟสีชมพูชมพูแดงๆเรืองแสงมาตรงนี้ผมว่าชอบ แต่ส่วนตัวนี่สิ มันดูโล่งมากเลยเนาะก็จะมีเกาะไหล่อยู่นะสีน้ำเงินตัวนี้ก็ผมก็โอเคอยู่แต่ที่เหลือนี่สีชุดสีดำๆแกเนี่ยมันดูธรรมดาธรรมดาก็แค่มีสีดำๆแล้วก็เป็นจุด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 ดาวเหมือนเป็นกาแล็กซี่เนาะเป็นอวกาศผมรู้สึกว่ามันโล่งโล่ง ผมเฉยๆนะผมให้ B เนาะ ก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่นะ แต่บางคนก็บอกว่าแย่ผมว่ามันก็พอเท่ในสไตล์ของแกอยู่เนาะโอ้จ้า คาเมนไรเดอร์บีสตัวที่ผมชอบนะสีจะสวยดีนะผมว่ามันมีสีดำแล้วก็ทองนะก็เป็นเจ้าป่านะเป็นสิงโต ส่วนหัวผมก็โอเคนะมันก็เหมือนแผงคอนะของสิงโตเท่ดี ส่วนสีเขียวตรงตาเนี่ยผมว่าโอเคนะก็เข้ากันดี ตรงส่วนเกราะเนี่ยผมชอบมากเลยตรงไหล่แกเนี่ยที่เป็นหัวสิงโตนะอีกข้างก็ ดูดีนะอีกข้างที่มันเอาไว้ใส่ผ้าคลุมเนี่ยตรงนี้ผมว่าผมชอบ ตรงกลางก็ตัดกันสวยนะที่เป็นสีทองสีดำตรงนี้ดูดีสีสวยเลยทองดำดูดี เอเลยเนาะ ดูดีมากตัวนี้ดูดี ตัวต่อไปครับคาเมนไรเดอร์บารอนพี่กล้วยของเราเองครับผมชอบนะผมชอบดีไซน์แกนะที่เป็นกล้วยว่ามันสร้างสรรค์นะการเอากล้วยที่มาแปลงเป็นนักรบอย่างเงี้ยผมก็ยังว่ามันสร้างสรรค์อยู่นะ ก็ผมชอบตรงส่วนหัวแกเนาะที่เป็นก็หมวกนักรบเนาะแล้วก็มีกล้วยยื่นออกมาเป็นเขาตัวนี้ผมว่าตัวนี้สร้างสรรค์ดี ส่วนอกเกาะอกผมก็ดูดีนะเท่อยู่แล้วก็มีตรงตัวนะที่เป็น เหมือนเป็นเกราะโซ่เนาะเบาๆดูดีอยู่ตรงนี้สีเทาๆเนาะ แล้วก็มีกล้วยที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เกะกะอยู่เนาะตรงเป็นเกราะไหล่ตรงกล้วยนั้นใหญ่มากเลยถือว่าเอ้ย มันไม่ได้แย่นะว่ามันดูดีเลยพอมันเข้ากับชุดที่เป็นสีแดงตรงแขนเนาะกางเกงก็เท่ดูดีก็เป็นสีเงินแล้วก็สีแดง ดูดี ดูดีเลยทีเดียวผมให้ A เลยละกัน ตัวต่อไปครับคาเมนไรเดอร์มักตัวที่ผมชอบนะ สีสวยมากเลยสีขาวกันเนี่ยแล้วก็มีแถบแดงเนาะก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ ก็ส่วนหัวเนี่ยก็เหมือนเป็นหมวกกันน็อกเนาะโอ้ยตัวนี้ผมว่าดูดีดูดีใช้ได้ แล้วตรงไหล่ข้างขวาเนี่ยก็มีเหมือนล้อใช่ไหมตัวนี้ก็เอ้ยโอเคอยู่ แล้วแกก็เหมือนมีด้านหลังก็เหมือนมีผ้าห้อยอยู่นะก็เหมือนผ้าคลุมเล็กๆเท่อยู่ว่าตัวนี้เท่นะดูดีเลย ส่วนชุดก็เท่ผมว่าชุดสวยมากเลยชุดไปถึงกางเกงกันเนี่ยดูดีนะผมว่าตัวนี้ดูดีมากเลยมีสีขาวที่สวยนะแล้วก็มีดำนิดหน่อยเป็นลายดูดีสีแดง ลายไอทางตรงตัวนี้ก็สวยแล้วก็มีสีฟ้าตรงขานิดหน่อยเพราะ perfect นะตัวเนี้ยผมให้ S นะตัวนี้ดูดีอยู่สำหรับผมนะ ตัวต่อไปครับคาเมนไรเดอร์สเปกเตอร์ ตัวนี้ผมชอบส่วนหัวนะสวยกว่าโกสจะเลยโกสมันหัวมันก็เป็น ดำกลมๆโง่ๆนะที่เป็นลูกตาแต่อันนี้มันดูดีขึ้นนะมันก็มีลวดลายที่สวยกว่าเดิมนะตรงตาส่วนเขาสองข้างนี่ก็ดูดีดูดีชุดก็ไม่ได้ต่างจากโกสเลยนะแค่เปลี่ยนสีนิดหน่อยจากส้มเป็นสีฟ้าผมว่าโอเคดูดีนะให้ A แล้วกันเนาะ ตัวต่อไปครับคาเมนไรเดอร์เบรฟตัวนี้ก็ดูดีนะ ส่วนหัวก็เป็นเท่เลยก็มาในทีมเกมอัศวินเนาะก็ตัวการ์ตูนก็น่ารักดีนะส่วนหัวกันเนี่ยลูกตาก็น่ารักดีส่วนหมวกอัศวินก็เท่ดูดีนะแล้วก็มีจะงอยไอ้ด้านบนเนี่ยที่เป็นด้านบนหมวกอัศวินก็ตัวนี้ก็สวย ก็สีตัวก็ดูดีสีฟ้าอ่อนๆเนาะกับสีขาวแล้วก็ดำตัวนี้ผมว่าโอเคเลย ก็ส่วนอกก็เท่เหมือนเดิมนะที่เป็นปุ่มจอยเกมแล้วก็หน้าจอนะดูดีส่วนเกาะไหล่เนี่ยก็เท่นะก็เป็นเกาะไหล่แบบอัศวินดูดีดูดีนะตัวเนี้ยสีสวยเลยผมให้ S เลยดีกว่าเนาะดูดีใช้ได้เลยตัวเนี้ยมันดูสร้างสรรค์ดีเนาะใช้ได้ใช้ได้ คาเมนไรเดอร์ครอสครับตัวนี้ผมว่า perfect เลยนะ แกมีตรงส่วนหัวเนี่ยที่มีตาเท่ๆเนี่ยที่แฉกๆเนี่ยคล้ายๆของบิวนะแต่มันดูเท่กว่าเนาะ แล้วก็จะมี ไอ้ที่เป็นไฟเนี่ยรูปมังกรเนาะสีส้มๆเนี่ยขั้นตรงกลางเนาะตรงหน้าผากเนี่ยดูดีนะยืดออกมาเท่เลยนะ แล้วแกก็จะมี เกราะไหล่แกเนี่ยดูสวยมากเลยนะที่มี สีน้ำเงินเนี่ยแล้วก็เป็นเปลวไฟกันนะสีส้มๆเนี่ยแล้วก็จะมี เหมือนคล้ายๆ กรงเล็บไหมสีขาวๆเนาะยืดออกมาตัวนี้ผมว่าเท่นะ แล้วไหนจะมีตรงคอแกอีกนะตรงไหล่แกเนี่ยที่ยื่นไปด้านหน้าเนี่ยผมว่าเอ้ยเท่นะที่เป็นลงตรงอกอะตรงนั้นดูดีนะก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีเปลวไฟเหมือนเดิมนะสีส้มๆว่าเอ้ยตัวนี้ก็สวยนะ เกราะแกก็เท่นะดูดีเลยสีน้ำเงินเนี่ย แล้วตรงแขนแกก็จะมีเหมือนกรงเล็บมังกรอย่างเงี้ยเนาะสีขาวๆตรงนี้ผมว่าดูดีนะดูดีมากเลย ยืดออกมา แล้วก็ตรงข้อมือข้างซ้ายเนี่ยว่าเอ้ยตรงนี้ก็เท่เนาะก็มี ไฟส้มๆเหมือนเดิมเฮ้ยตรงนี้ผมว่าดูดีดูดี ขาแกก็คล้ายๆบิวแหละตรงนี้ก็ดูดีดูดีเนาะว่าโค้ดเลยดูดีมากตัวเนี้ย มันเท่กว่าบิวอีกนะผมว่านะตัวพระรองเนี่ยดีไซน์โคตรจ้าบเท่สุดในเรื่องแล้วแหละเนาะพอๆกับอีโวเลย ดูดีดูดี ตัวสุดท้ายครับคาเมนไรเดอร์เกส ส่วนตัวผมว่าสีแกสวยนะ สีแดงกับเหลืองแล้วก็ขาวเนี่ยดูดีนะ ส่วนหัวก็ใช้ได้นะที่เป็น ตาที่เป็นเหลืองๆยื่นแหลมออกมาเนี่ยว่าเอ้ยโอเคเท่ดีแล้วสีขาวตรงหน้ากากแกเอ้ยโอเคสวย ส่วนอกก็ดูโอเคกว่านะของ GO มันดูบวมแบบไม่เท่นะอันนี้มันก็นูนๆแบบดูดีขึ้นหน่อยนะส่วนอกแกเท่ ไอสายไอที่เป็นนาฬิกาตรงอกแกก็ไม่ได้แย่นะสีดำแกดูดีกว่า GO เยอะ GO ขาวๆมันน่าเกลียดเนาะ ตรงเกาะไหล่ก็ดูดีสีสวยนะสีแดงเนี่ยแต่มันก็ยังติดที่เดิมเนี่ยแล้วก็คือไอตรงข้อมือไอที่เก็บไรวอตมัน ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วมันก็เกะกะรกรุงรังเหมือนเดิมนะผมให้ A แล้วกันนะเกือบดีละ ก็จบการจัด tier list เพียงนี้เนาะส่วน ใครที่อยากลองมาจัดเนี่ยก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะแล้วก็กดมาได้เลยใน description เนี่ยก็มาลองจัดไปเล่นกับเพื่อนดูเนาะ ก็ใครเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะว่าเอ้ยตัวนี้ควรอยู่สูงนี้นะหรือว่าใครชอบตัวไหนเป็นพิเศษอะไรก็พิมพ์มาบอกผมได้นะครับ ก็เจอกันครับคลิปต่อไปไม่รู้วันไหนแต่มีแน่นอน เจอปืนครับ เจอกัน หาดิ